ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจ ในธรรมทั้งหลาย โอกาสนี้เป็นโอกาสเนื่องด้วยอาสาฬหบูชา ดังที่ท่านทั้งหลายก็ทราบกันอยู่เป็นอย่างดีแล้ว เป็นโอกาสที่ควรจะ ทำความเข้าใจความรู้สึกในใจความระลึกถึงเหตุการณ์อันสำคัญนี้ ให้สมควรกัน อาตมาจะขอ กล่าวคำปราศัยแก่ท่านทั้งหลาย ในโอกาสนี้ ซึ่งจะเรียกว่า ของขวัญ ในวัน อาสาฬหบูชาก็ได้ จะเรียกว่าพรในโอกาส อาสาฬหบูชาก็ได้ หรือจะเรียกให้ไกลไปกว่านั้นอย่างที่เขาชอบเรียกกันว่ามันเป็น คุ้มทรัพย์ที่ค้นพบในวันอาสาฬหบูชานี่ก็มี เป็นเพชรเป็นพลอยเป็นสมบัติ ก็ได้ กระทั่งว่าเป็นบ่อขุดทองก็ได้ มันขึ้นอยู่กับข้อที่ว่าท่านทั้งหลายจะสามารถกระทำ หรือไม่เท่านั้น ถ้ามีความสามารถกระทำมันก็จะสำเร็จประโยชน์ ดังที่กล่าวเป็นอุปมานั้นได้จริง ทีนี้จะดูกันถึงข้อที่ว่า อาสาฬหบูชานี่เป็นวันเนื่องด้วยอะไร เป็นวันที่เนื่องด้วยการแสดงธรรมจักร เรียกกันว่าธรรมจักรกับปวัตตนะ คือการยังธรรมจักรให้เป็นไป เป็นวันที่พระพุทธองค์ทรงประกาศอาณาจักรใหม่ขึ้นมา เพื่อความรอดนะ ของ มหาชนในโลก มันอยู่กันในอาณาจักร ของมาร มาตลอดกาลนานบัดนี้จะได้มาอยู่ในอาณาจักรใหม่ของพระพุทธองค์ซึ่งอยู่นอกอำนาจของมาร ทำไมจะเรียกอาณาจักร คำว่าอาณาจักรหมายความว่าขอบเขตของอำนาจ ที่ถ้าใครตกเข้าไปอยู่ใต้ อำนาจหรือขอบเขตอันนั้นแล้วจะต้องเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของอาณาจักรนั้นๆถ้าตกอยู่ใต้อาณาจักรของมาร ก็ต้องเป็นลูกน้องของมารจะต้องประพฤติ ตามมาร ถ้าอยู่ในอาณาจักรของพระพุทธเจ้า ก็เป็น สาวกของพระพุทธเจ้า เป็นไปตามหลักธรรมะของพระพุทธเจ้านี่จึงได้เรียกว่าอาณาจักร ทีนี้ดูกันถึงอาณาจักรของมาร กันก่อนว่า คนในโลก ได้ตกอยู่ในอาณาจักรของมารมาตั้งแต่เมื่อไร นี่มันบอกไม่ได้ แปลว่าเมื่อไม่รู้ธรรมะมันก็ตกอยู่ในอาณาจักรของมาร ก่อนแต่การเกิดขึ้นแห่งธรรมะคนเราก็อยู่ใต้อาณาจักรของมาร และอยู่มาเรื่อยๆเรียกว่า โบราณกาล อาณาจักร ที่จะต้องสนใจเปรียบเทียบกันก็คือ อาณาจักร ของมารหรืออาณาจักรของพระพุทธเจ้าดังกล่าวแล้ว อาณาจักรของมาร มีลักษณะอาการเป็นความผิดพลาด มีแต่ความผิดพลาดอยู่ในอาณาจักรนั้น มันจะเรียกอย่างภาษาสมัยใหม่ ก็ได้ คือว่ามันมีแต่พวกซ้ายจัดหรือขวาจัด ซ้ายจัดมันก็คือเป็นไปในทางตามใจตัวเป็นกามารมณ์ ถ้าขวาจัด มันก็เป็นความเครียดที่ตรงกันข้ามด้วยความงมงาย บ้าบออะไรชนิดหนึ่ง อย่างซ้ายจัดเรียกในบาลีว่า กามสุขัลลิกานุโยค คือประกอบตนพัวพันอยู่ในความสุขอันเนื่องมาจากกาม บางทีก็เรียกว่า ปฏิปทาที่เปียกชุ่ม อยู่ในกาม คืออาคาลหปฏิปทา บูชากามสุดเหวี่ยง จนไม่มีศีลธรรม ในสภาวะเช่นนั้น อีกทางหนึ่งตรงกันข้ามงมงายในการที่จะทรมานตน ให้ลำบากโดยคิดว่าการกระทำเช่นนั้น จะทำให้ กิเลสหมดไป หรือเป็นการประชดกาม อย่างนี้มีมากในสมัยโบราณแม้ในครั้งพุทธกาลก็มีมาก หากแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันหายไป เพราะโลกมันสมัครที่จะบูชากามกันไปเสียทั้งหมด การที่จะประชดกามหรือจะทรมานกาม มันก็ไม่ไม่มีหรือไม่ค่อยจะมี บัดนี้ปัจจุบันนี้มันเหลืออยู่แต่อาณาจักร ของมารชนิดซ้ายจัด คือการ จมอยู่ ในกามคุณหรือกามสุข บูชาการกินดีอยู่ดีกันทั่วโลกไม่บูชาการกินอยู่แต่พอดี มาถึงสมัยก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ ก็ใช้วิทยาศาสตร์นั้นส่งเสริมการกินดีอยู่ดี เรียกว่าการส่งเสริมกามนั่นเอง ก็ยิ่งก้าวหน้าก้าวหน้าในทางนี้ จนไม่มีมาตรฐานว่าอย่างไรพอดี มันมีแต่ยิ่งยิ่งขึ้นไป ยิ่งเกินขึ้นไปเท่าไรก็ยิ่งถือว่าพอดี เอาความเกินนั่นเป็นความถูกต้อง ความก้าวหน้าในทางวัตถุจึงไม่มีขอบเขตอันจำกัด ไม่มีคำว่าเกินสำหรับผู้ที่เป็นอยู่อย่างฟุ่มเฟือย ถือการฟุ่มเฟือยทุกระดับนะว่า เป็นความพอดี ถ้าเลื่อนความฟุ่มเฟือยขึ้นไปอีก ก็ช่วยกันสมมติว่านั่นพอดี มันก็มีความถูกต้องอยู่ที่ความเกิน คนก็บูชาความลุ่มหลงในความเกินนั่นแหละว่าเป็นความเจริญ ด้วยดีเถิดที่ว่าความเจริญความเจริญสมัยนี้ก็คือการลุ่มหลงอยู่ในความเกิน ความเจริญชนิดนี้ คือความหลง ผิดอย่างยิ่ง กำลังให้เกิดวิกฤตการณ์ในโลกอยู่ทั่วทุกหัวระแหง เป็นความเดือดร้อนเพิ่มขึ้นทุกทิศทุกทางทุกอย่างทุกประการ นี่อาณาจักรของมาร ซึ่งเรียกว่าอาณาจักรแห่งกามก็ได้ พระเจ้ากาม เป็นผู้ครอบครองอาณาจักร ไอ้สัตว์ทั้งหลายก็เป็นไปตามอำนาจแห่งกาม อยากจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอาณาจักรแห่งกาม อาณาจักรแห่งกามแห่งโลกปัจจุบันนี้ เป็นไปมากข้าวก็สร้างอาณาจักรใหม่ ขึ้นมาอีกคืออาณาจักรแห่งความกลัว และอาณาจักรแห่งความโศกเศร้า คนที่หลงกามเท่านั้นนะที่จะมีความกลัวเพราะว่าเขากลัวจะตายไม่ได้เสวยกาม หรือว่ากลัวว่ากามจะหลุดหายไป ความกลัวทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับของสองสิ่งนี้ เดี๋ยวนี้มีแต่ความกลัวตาย ก็เพราะว่ากลัวจะไม่ได้อยู่เสวยกาม กลัวโรคภัยไข้เจ็บ ไม่สามารถจะเสวยกาม กลัวมีมูลมันมาจากสงครามหรือเศรษฐกิจทั้งหลาย มันก็มีความหมาย เนื่องมาจากกลัวการที่จะไม่ได้บริโภคกาม ทีนี้ก็มีอาณาจักรแห่งความโศกเพราะว่ามันมี กามมากเท่าไร ก็จะมีความพลัดพรากจากกามมากขึ้นเท่านั้น พลัดพรากจากกามทีไรมันก็มีความโศกเกิดขึ้น คนในโลกนี้จึงมีความโศกมากขึ้น จนจะเรียกว่าเป็นอาณาจักรแห่งความโศกก็ได้ ขอให้ดูพิจารณาดูใคร่ครวญดูทั่วทั้งโลกว่าเรากำลังมีความกลัว เพิ่มขึ้นในจิตใจอย่างไรมีความ โศกเกิดขึ้นในจิตใจอย่างไรในโลกยุคนี้ นี่อาณาจักรแห่งความโศกและความกลัว ปรารถนาจะได้กามแล้วก็แย่งชิงกามซึ่งกันและกันก็เกิดอาณาจักรใหม่ต่อไปอีก คืออาณาจักรแห่งการประหัตประหาร ทำลายชีวิตกันอย่างยิ่ง จนเรียกว่ามีอยู่ตลอดกาลคือสงครามนั่นเอง ถ้าไม่มีสงครามโดยเปิดเผยก็มีสงครามอันเร้นลับหรือโดยอ้อม ซึ่งเราเรียกกันว่าสงครามบนดินก็มีสงครามใต้ดินก็มี ตลอดแห่งเวลาที่เป็นสงครามมันก็เป็นการประหัตประหารทั้งนั้น นี่นะอาณาจักรแห่งการประหัตประหาร คือโลกปัจจุบัน ขั้นแรกก็เกิดอาณาจักรใหม่ต่อไปอีกคืออาณาจักรแห่งความไร้ศีลธรรม ไม่มีศีลธรรมเหลืออยู่ในอาณาจักรนั้น เพราะเป็นทาสของกามกันไปเสียหมด ความไร้ศีลธรรม ทำให้เกิดพระเจ้าเงินตรา ถือเงินเป็นใหญ่ เกิดพระเจ้าอาวุธ ยุทธปัจจัย บูชาการมีกำลังอำนาจอาวุธนี่พระเจ้านี่ก็กำลังครองโลก คือว่าโลกกำลังลุ่มหลงอยู่แต่ที่จะแสวงหาเงินตรา และอาวุธอันเป็นปัจจัยแห่งการประหัตประหาร นี่เรียกว่าทั้งโดยตรงและโดยอ้อม มีแต่การประหัตประหาร แม้การเศรษฐกิจก็ใช้เพื่อประหัตประหารผู้อื่น ใครมีอำนาจทางเศรษฐกิจเหนือกว่าก็ทำลายล้างฝ่ายตรงกันข้ามได้ มีแต่สงครามเศรษฐกิจเร้นลับอย่างเร้นลับ และมีสงครามฆ่าฟันประหัตประหารกันเป็นสงครามที่เปิดเผย โลกกำลังมีอย่างนี้ จะเป็นอาณาจักรแห่งมาร โดยสมบูรณ์ ที่นี่ก็จะมาดูกันถึงหนทางออกออกไปจากอาณาจักรนี้ หนทางออกไปจากอาณาจักรของมารก็มีแต่ทางเดียวเท่านั้น คือการกลับเข้าไปสู่อาณาจักรของธรรม อาณาจักรของพระพุทธเจ้า อาณาจักรแห่งความมีศีลธรรม จะเรียกว่าอาณาจักรแห่งเมตตาก็ได้ มีความรักเพื่อนมนุษย์ในฐานะเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย กันอยู่เป็นหลักสำคัญ ในอาณาจักรนั้นมีแต่ความเมตตา ความเมตตานั่นเป็นตัวศีลธรรม เราจึงเรียกว่าอาณาจักรแห่งศีลธรรมหรืออาณาจักรแห่งความเมตตา ซึ่งได้อยู่ในอาณาจักรชนิดนี้แล้วก็มีความรอด ดังนั้นเราจะได้พิจารณากัน ถึงอาณาจักรศีลธรรม ดูความหมายของคำว่าศีลธรรมศีลธรรม ศีละแปลว่าปกติศีลธรรมก็แปลว่าสิ่งที่ให้เกิดความปกติ หรือเหตุให้เกิดความปกติ สภาพดั้งเดิมตามธรรมชาติเมื่อไม่มีอะไรมารบกวนมันก็ปกติปกติตามธรรมชาติ ถ้ามีอะไรมาแทรกแซงปรุงแต่งรบกวนมันก็เปลี่ยนเป็นวุ่นวาย มันยิ่ง มีสิ่งปรุงแต่งก้าวหน้าเท่าไร มันก็สูญเสียธรรมชาติเดิมมากขึ้นเท่านั้น เราดู ว่าในโลกเรานี้เมื่อก่อนลุกเป็นดวงไฟ และเย็นลงเป็นก้อนหินแข็งๆไม่มีอะไร สงบเงียบเรียบร้อย ต่อมาในโลกนี้มันได้เกิดความเปลี่ยนแปลงเป็นมีน้ำมี อากาศมีอะไรชนิดที่ทำให้มีชีวิตมันก็เกิดชีวิตมันก็รกไปด้วยต้นไม้ ต่อมามันก็เกิดสัตว์ต่อมามันก็เกิดคน แต่ยังไม่ก้าวหน้าอะไรมากมันยังมีความปกติตามธรรมชาติเหลืออยู่มากวุ่นวายน้อย ท่านเจริญมาเป็นมนุษย์ที่รู้จักทำนั่นทำนี่ก้าวหน้าทาง วัตถุมากขึ้นมันก็มีความวุ่นวายมากขึ้นเพราะมันไปรู้จักของอร่อยเข้า มันติดในรสของอร่อยแล้วมันก็ยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนเป็นของตนมันก็ได้แย่งชิงกันด้วยความเห็นแก่ตัว ดูอีกทางก็ว่าทารก อยู่ในครรภ์ ไม่รู้จักอร่อยหรือไม่อร่อยมันก็นอนหลับ มันก็ไม่มีเรื่องวุ่นวาย ไม่ต้องได้รับโทษจากความอร่อย และไม่เห็นแก่ตัวไม่คิดที่จะแย่งชิงใคร คันทารกออกมาจากครรภ์ อายตนะของเขาทำหน้าที่จนรู้จักอร่อยไม่รู้จักไม่อร่อยเป็นต้นมันก็หลงในความอร่อยมันก็เกิด ความเห็นแก่ตัวมีตัวกูมีของกูเพื่อจะยึดครองความอร่อยนั้น ดูเห็นได้ว่าไอ้ความ วิกฤตการณ์ยุ่งยากลำบากและสัมรสายนั้นมันมาจากการก้าวหน้า ในการที่มีอะไรมากระตุ้นมากขึ้นนั่นเอง คนไทยเราสมัยก่อนโน้นเมื่อยังไม่เรียกว่าไม่ทันสมัย กินอยู่นุ่งห่มใช้สอยอย่างไม่ไม่ทันสมัย เขามีความปกติสุขมากกว่าขั้นเดี๋ยวนี้ไปตามพวกที่ทันสมัย มีแต่ความฟุ่มเฟือยเฟ้อเกินจำเป็นหาความสงบสุขไม่ได้ เมื่อเราไม่รู้จักใช้สบู่ถูตัวเรามีความสงบสุขมากกว่านี้ เมื่อเรายังเปิบข้าวด้วยมือไม่มีช้อนส้อมใช้เราก็ยังมีความสงบ เงียบมากกว่านี้ เดี๋ยวนี้มีอะไรอะไรสารพัดอย่างจนยุ่งไปหมด นี่เรียกมันเสียความปกติ และไม่ใช่แต่อย่างนั้น มันเพิ่มโรคภัยไข้เจ็บเป็นอันมากขึ้นมา มนุษย์เปลี่ยนแปลงมากกว่าสัตว์เดรัจฉานสัตว์เดรัจฉานไม่เปลี่ยนแปลงมันมีโรคภัยไข้เจ็บเท่าเดิม มนุษย์มีความเปลี่ยนแปลงมากก็เกิดโรคภัยไข้เจ็บอันแปลกประหลาดเพิ่มขึ้นมากมาย จนกล่าวได้ว่า น่าละอาย <laughs> สัตว์เดรัจฉานที่ว่าคนเรา มีโรคภัยไข้เจ็บยุ่งยากลำบากมากมายกว่าสัตว์เดรัจฉาน เราต้องสร้างโรงพยาบาลเพิ่มขึ้น <laughs> ไม่มีที่สิ้นสุด และพร้อมกันนั้นเราก็สร้างสร้างเรือนจำ เพิ่มมากขึ้น <laughs> อย่างไม่มีที่สุด ดูแล้วมันเกินส่วน เช่นว่าคนเพิ่มมากขึ้นเท่านี้ ควรจะสร้างโรงพยาบาลเพียงเท่านี้ แต่มันต้องสร้างเพิ่มขึ้นเกินส่วน เพราะว่าไอ้ความเฟ้อหรือความเกินนั้นมันมากเกินไป เรามีเรือนจำเกินส่วนมีโรงพยาบาลเกินส่วน เพราะว่าความเจริญก้าวหน้านั้นมันมากและมันเร็วเกินไป เมื่อไรคนทั้งโลกจะได้มานั่งพูดจาปรึกษาหารือ ปรับทุกข์กันในเรื่องนี้ว่าเราละภาวะแห่งศีลธรรม กันมาไกลถึงขนาดนี้ไม่มีความปกติมีแต่ความวุ่นวาย ภาวะศีลธรรมคือภาวะปกติ เหตุแห่งศีลธรรมคือเราประพฤติสิ่งที่จะให้เกิดความปกติ มีผลออกมาเป็นความปกติ นี่เรียกว่าถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติที่ว่ามีความปกติแล้วมันจะเป็นอย่างไร อ้าวทีนี้มาดูถึงคนกันบ้าง คนที่มีศีลธรรมนั่นเป็นอย่างไร คนที่มีศีลธรรมก็คือไม่เป็นทาสของกิเลส ไม่มีกิเลสมาบีบบังคับให้ทำอย่างฝืนศีลธรรม เห็นได้ง่ายๆว่าเขาไม่หลงอร่อยอร่อยไม่หลงในความอร่อยอร่อยทางเนื้อหนัง เขารักษาความเป็นธรรมความถูกต้องไว้เสมอ มันก็ไม่มีอะไรที่จะผิดพลาดไปในทางที่จะเป็นทาสของกิเลสและเกิดความทุกข์ คนที่มีศีลธรรมนั้น รักผู้อื่น ไม่เห็นแก่ตัว เขามีความรู้ว่าเราไม่อาจจะอยู่คนเดียวในโลกได้ หรือว่าแม้เขาจะยกโลกทั้งหมดให้เราคนเดียว เราก็อยู่ไม่ได้อยู่นั่นเอง เราต้องอยู่ด้วยกันกับเพื่อนมนุษย์อยู่ด้วยกันมากๆมีความจำเป็นอย่างนี้เราต้องอยู่กันด้วยความรัก ถ้าเห็นแก่ตัวมันก็รักกันไม่ได้ เมื่อรักกันได้มันก็ต้องไม่เห็นแก่ตัว ดังนั้นผู้ที่มีศีลธรรม จึง ไม่เห็นแก่ตัวแต่มีความรักผู้อื่น มีความรักผู้อื่นแล้วก็ฆ่าใครไม่ได้ รักผู้อื่นแล้วก็ขโมยของใครไม่ได้รักผู้อื่นแล้วก็ล่วงกาเมใครไม่ได้ รักผู้อื่นแล้วโกหกหลอกลวงไม่ได้ จะทำดื่มน้ำเมาหรือทำไม่ดีคนอื่นรำคาญเพียงแต่คนอื่นรำคาญ ก็ทำไม่ได้นี่เพราะความรักผู้อื่น เขารู้จักหน้าที่ ในการที่จะรักผู้อื่น ไม่รักตัวข้างเดียว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ จัดการเพื่อความสุขสันติสุขของตนมันก็ต้องทำพร้อมกันไป อย่างที่หลักธรรมะมีอยู่ว่าเห็นแก่ประโยชน์ตนและแก่ประโยชน์ผู้อื่นคือเห็นแก่ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเพราะว่ามันเนื่องกัน จึงทำหน้าที่นี้อย่างยิ่งทำหน้าที่ช่วยตนช่วยผู้อื่นหรือช่วยกันทั้งสองฝ่าย ดังนั้นคนมีศีลธรรมจึงทำงานสนุก และเป็นสุขเมื่อกำลังทำงาน เพราะเขาทำงานเพื่อเห็นแก่ธรรมไม่ธรรมะไม่จะเห็นแก่กิเลส ทำงานโดยการเห็นแก่ความถูกต้องคือธรรมะ มีธรรมะแล้วก็พอใจตัวเอง เคารพตัวเองนับถือตัวเอง เพราะมีธรรมะมันก็เลยทำให้ทำงานสนุกมันก็ทำได้มาก แล้วก็เป็นสุขเสียแล้วเมื่อทำการงาน ไม่ต้องเอาเงินไปซื้อหาปัจจัยแห่งความ สนุกสนานสำราญอะไรเพราะมันมีความสุขเสียแล้วเมื่อทำการงาน ไม่ต้องจ่ายเงินซื้อหาความสุขที่ไหนอีกเพราะมันมีความสุขเสียแล้วเมื่อกำลังทำงาน พูดอย่างนี้คนธรรมดาไม่เชื่อและไม่ยอมเชื่อเพราะเขาไม่รู้จักทำจิตใจ ให้สนุกเมื่อทำการงาน และไม่เคยเป็นสุขเมื่อทำการงาน ใครแล้วมันเหนื่อยมันลำบากไปขโมยดีกว่าไปโกงดีกว่าไปคอร์รัปชันกันดีกว่านี่เรียกว่าทำงานไม่สนุก และไม่เป็นสุขเมื่อทำการงาน ส่วนคนมีศีลธรรมนั้นทำงานสนุก
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวท่านเริ่มแล้วคนมี
คนมีศีลธรรมย่อมทำงานสนุก คนไม่มีศีลธรรม ทำงานไม่สนุกเพราะมันเหนื่อย ก็คิดว่าไปขโมยดีกว่า แล้วก็ไปขโมย เนี่ยมันต่างกันอย่างนี้ คนทำมีศีลธรรมทำงานสนุกเป็นสุขเมื่อทำการงานไม่ต้องใช้เงิน ซื้อหาปัจจัยแห่งความสำราญเงินมันก็เหลือมาก ยิ่งกว่านั้นคนที่มีศีลธรรมนั้นทำงานได้มากมีผลงานมากแล้วก็กินแต่พอดีเก็บไว้แต่พอดี มันก็มีเหลือ มันก็เหลือก็มีสำหรับจะช่วยผู้อื่นดังนั้นเขาจึงอาจจะช่วยผู้อื่น เขามีความพอใจเมื่อทำงาน เป็นสุขเมื่อทำงานเขามีความพอใจเมื่อช่วยเหลือผู้อื่นเขามีความสุขเมื่อช่วยเหลือผู้อื่น เขามีสวรรค์เมื่อมีความพอใจในตัวเองไม่ไม่มีนรก คือความยุ่งยากลำบากใจ ขอจำไว้ว่าสวรรค์นั่นคือ ความรู้สึก ที่ทำให้ยกมือไหว้ตัวเองได้ นรกนั่นความรู้สึก ที่รู้สึกขยะแขยงต่อตัวเองยกมือไหว้ตัวเองไม่ลง สวรรค์คือความ นับถือตัวเองจนยกมือไหว้ตัวเองได้นรกนั่นคือความขยะแขยงต่อตัวเองจนยกมือไหว้ไม่ลงขอจะจำไว้ดีๆคนมีศีลธรรมมีความสุขแท้จริงชนิดที่ไม่ต้องใช้เงิน และเขาเกลียดความสุขปลอมคือความสำเริงสำเริงสำราญของกิเลสนั่นเป็นความสุขปลอมไม่ใช่ความสุขเป็นแต่ความเพลิดเพลิน เขาจึงอยู่ด้วยความสงบสุขมาก คือเวลาที่ไม่มีกิเลสนั้นมีมากอย่างนี้เราเรียกว่าเขาอยู่กับนิพพาน มากกว่าอยู่กับกิเลสคนธรรมดาอยู่กับกิเลสมากกว่าอยู่กับนิพพาน คนธรรมดาจึงน่าละอายแมวน่าละอายสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งเขามีความทุกข์น้อยกว่าคนชนิดที่อยู่กับกิเลสเต็มไปด้วยความทุกข์ คนมีศีลธรรมมีชีวิตสดชื่นรื่นเริงบันเทิงถ้าจะเปรียบก็เปรียบเหมือนกับว่าผีเสื้อสวยๆบินไปบินมา แสวงหาน้ำหวานจากดอกไม้สวยงามไม่มีความทุกข์เลย เอาอุปมาเพียงเท่านี้ว่าอุปมาของคนที่อยู่ในโลกนี้ด้วยความสุขสนุกสนานเพลิดเพลินทำงาน เพื่อตัวเองและเพื่อผู้อื่น สิ่งสุดท้ายที่จะพูดก็คือว่าทำอย่างไรเล่าจึงจะมีศีลธรรม อยากจะพูดว่ารู้จักละอายแมวละอายสุนัขกันเสียบ้างสิ ให้มันมีความสุขสงบมากกว่าคนถ้าเรารู้จักละอายแมวละอายสุนัขกันเสียบ้างมันก็จะหันกลับมาหาศีลธรรม ตีค่าของความเป็นมนุษย์กันเสียใหม่ถูกต้องว่ามนุษย์นั้นมันต้องดีกว่าสัตว์เดรัจฉาน เพราะว่ามันมนุษย์แปลว่ามีใจสูงสูงเหนือปัญหาเหนือความทุกข์จึงดีกว่าสัตว์เดรัจฉาน จงสงสารสภาพความเป็นมนุษย์ในปัจจุบันของตนกันให้มากว่ามันน่าสงสาร พยายามให้เกิดมานี่เกิดเป็นมนุษย์คือมีจิตใจสูงอย่ามีจิตใจต่ำเลย สมัครเข้าเป็นสมาชิกสมาคมของพระอริยเจ้า กันเถิดคือเป็นสาวกของพระอริยเจ้า เป็นวิธีที่จะทำให้มีศีลธรรม ให้ศึกษาพระนิพพานให้แจ่มแจ้งทำพระนิพพานให้แจ่มแจ้ง อย่างโง่หลงว่าอีกร้อยชาติหมื่นชาติแสนชาติจึงจะนิพพาน ต้องนิพพานกันที่นี่และเดี๋ยวนี้ คือเมื่อใดว่างจากกิเลสเมื่อนั้นเป็นนิพพาน รู้จักเวลาที่จิตใจว่างจากกิเลสกันจะบ้างแล้วมีความพอใจในนิพพานนั้น และให้รู้ว่า ความที่ว่างจากกิเลสอยู่เป็นคราวๆนี่แหละ ช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตเราให้รอดอยู่ได้ ถ้าเรามีกิเลสตลอดเวลาทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงเราต้องตายแล้วเพราะความบีบคั้นของกิเลส เดี๋ยวนี้เวลาที่เราว่างจากกิเลสเป็นนิพพานมันมีมากกว่า เราจึงรอดชีวิตอยู่ได้นี่คือพระคุณของพระนิพพาน จงรู้จักพระคุณของพระนิพพาน อย่าได้เนรคุณของพระคุณของพระนิพพานต่อไปอีกเลย รู้เห็นว่าพระนิพพานมีพระคุณ ในการหล่อเลี้ยงชีวิตไว้ถนอมชีวิตไว้คุ้มครองชีวิตไว้ ไม่ต้องตายไม่ต้องเป็นบ้าไม่ต้องเป็นโรคประสาทไม่ต้องเป็นโรคนอนไม่หลับ เหมือนที่เป็นกันอยู่โดยมากพระนิพพาน คือภาวะที่ว่างจากกิเลสรบกวนเมื่อไรไม่มีกิเลสรบกวนเมื่อนั้นเรียกว่าอยู่กับนิพพาน เมื่อมองเห็นอย่างนี้ก็รักพระนิพพานจิตใจก็จะน้อมไปเพื่อความมีศีลธรรม จะเสียสละทุกอย่างทุกประการเพื่อความมีศีลธรรม เข้าเป็นสมาชิกของพระอริยเจ้า มีความเกิดเป็นมนุษย์ดีที่สุดไม่เสียทีที่ได้เกิดมา เพราะว่าสงสารสภาพของมนุษย์ที่มันน่าละอายสัตว์ เพราะตีค่าของมนุษย์ต่ำเกินไปจึงไม่รู้จักละอายสัตว์ ขอให้คนเหล่านี้ตีค่าแห่งความเป็นมนุษย์ของตนให้ถูกต้อง จนรู้จักละอายสัตว์แล้วก็ปรับปรุงกันเสียใหม่ให้มีศีลธรรม ไม่เป็นทาสของกิเลสต่อไปรักผู้อื่นแล้วก็ไม่เห็นแก่ตัว ชีวิตเป็นความสุขเป็นความสนุกอยู่ในตัวคือทำงานสนุก และมีความสุขเมื่อกำลังทำงาน มีผลงานก็กินเก็บแต่พอดีเหลือก็มีช่วยผู้อื่น มีความพอใจ ตลอดเวลายกมือไหว้ตัวเองได้ตลอดเวลาก็คือมีสวรรค์อยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องตกนรกนี่แหละท่านคิดดูเถิดว่านี่เป็นของขวัญ อันประเสริฐที่เราควรจะนึกถึงในโอกาสแห่งอาสาฬหบูชา เป็นบ่อทองที่จะขุดทองได้ไม่มีที่สิ้นสุด เป็นสมบัติอย่างสูงสุดคือนิพพาน มีธรรมะเป็นสมบัติ มีนิพพานเป็นสมบัติ ควรจะเรียกว่ามันเป็นเพชรพลอย ซึ่งเป็นคำสมมติสำหรับสิ่งที่ถือกันว่ามีค่าที่สุด เป็นที่พอใจที่สุด ขอให้ท่านทั้งหลายถือเอาได้แห่งของขวัญในวันอาสาฬหบูชา โดยนัยยะดังกล่าวมาแล้วมีความเป็นสุขสวัสดีอยู่ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ